สวัสดีสมาชิกทุกท่าน ในคลิปนี้จะมาเฉลยคำถามที่มีอยู่ว่า อาชีวศึกษาจังหวัดใดจะเป็นเจ้าภาพจัดงานประชุมวิชาการ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2564 โดยมีตัวเลือกตอบอยู่ทั้งหมด 5 ตัวเลือกได้แก่ กไก่ อาชีวศึกษาจังหวัดตรัง ขอไข่ อาชีวศึกษาจังหวัดน่าน คอควาย อาชีวศึกษาจังหวัดระยอง งองู อาชีวศึกษาจังหวัดยโสธร จอจาน อาชีวศึกษาจังหวัดนครปฐม ในการตอบคำถามข้อนี้นะครับ จะต้องอาศัยความรู้ที่เป็นปัจจุบันนะครับ หรือเป็นความรู้ใหม่ ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็เพิ่งมีการประกาศจากหน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวกับการจัดการแข่งขันนี้ออกมาไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเดาจากตัวเลือกตอบเนี่ยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าอาชีวศึกษาจังหวัดที่กล่าวมานั้นเนี่ยจะอยู่คนละภาคกันเลยนะครับ จะอยู่คนละภาค อย่างเช่น อาชีวศึกษาจังหวัดตรังเนี่ยจะอยู่ภาคใต้ อาชีวศึกษาน่านเนี่ยจะอยู่ภาคเหนือ อาชีวศึกษาจังหวัดระยองจะอยู่ภาคตะวันออกและกรุงเทพ อาชีวศึกษาจังหวัดยโสธรจะอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ และอาชีวศึกษาจังหวัดนครปฐมจะอยู่ภาคกลาง ฉะนั้นถ้าจะเดานะครับก็ต้องเลือกเดาอาชีวภาคที่ยังไม่ได้จัดการแข่งขันในส่วนของรายการนี้นะครับนะก็ลำบากนิดหนึ่งนะครับ ถ้าใครไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะครับ เฉลยเลยแล้วกันนะครับสำหรับอาชีวศึกษาจังหวัดที่จะเป็นเจ้าภาพในระดับชาตินะครับ ก็คือข้อขอไข่นั่นเองครับ อาชีวศึกษาจังหวัดน่าน เป็นอาชีวศึกษาจังหวัดที่อยู่ในอาชีวศึกษาภาคเหนือนะครับ